จังหวัดสุโขทัยเปิดโครงการอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน เตรียมความพร้อมดูแลประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ ที่ว่าการอำเภอศรีสัชนาลัย โดยมีนายสมลักษณ์ยกน้อยวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ภายในพิธีมีนายเอกสิทธิ์วิไลศิลป์นายอำเภอศรีสัชนาลัยกล่าวต้อนรับ และแพทย์หญิงธัญรัตน์สิทธิวงศ์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุโขทัยกล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการ เพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ ซึ่งเป็นช่วงที่มีการเดินทางจำนวนมาก และมีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุสูงกว่าปกติ จังหวัดสุโขทัยให้ความสำคัญกับการป้องกันอุบัติเหตุทางถนน ควบคู่กับการดูแลสุขภาพประชาชน โดยเฉพาะการเฝ้าระวังปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มีแนวโน้มส่งผลกระทบต่อสุขภาพ จึงเน้นบทบาทของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสม ในการเคาะประตูบ้านให้คำแนะนำด้านสุขภาพ ความปลอดภัยและการขับขี่อย่างปลอดภัยแก่ประชาชนในชุมชน กิจกรรมดังกล่าวถือเป็นการแสดงความพร้อมและความเข้มแข็งของเครือข่ายอสม ในการเป็นด่านหน้าด้านสุขภาพ ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน เพื่อให้ประชาชนมีความปลอดภัยตลอดช่วงเทศกาลสำคัญ ก่อนจะมีการปล่อยขบวนรณรงค์ออกเคาะประตูบ้าน และประชาสัมพันธ์การขับขี่ปลอดภัยในพื้นที่อำเภอศรีสัชนาลัย
สนับสนุนข่าวโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ at ดี บี เอ็ม หกหกศูนย์ศูนย์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง บี เฮิร์บ
สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า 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 หรือ ไลน์ at บี เฮิร์บ เก้าเก้า